ไม่ต้องเข้ามึงอะไม่ต้องเข้า one two three โอ้ยวู้ฮู้ อ้าวคือ
The revolution will be live.
มีสปอนเซอร์ บ็อกเซอร์ตัวนี้มีสปอนเซอร์ครับ บอกเลย บ็อกเซอร์ตัวเนี้ยมีสปอนเซอร์ครับถึงได้มา ไม่ธรรมดา บ็อกเซอร์ตัวเนี้ยมีเอาดิมาดิมาดิก็มาดิครับเอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> จะเอาเหรอจะเอาเหรอคิดดีๆนะคิดดีๆนะจะเอากับน้องเขือนะ โอ้ย เดี๋ยวคิดบัญชีกันทีหลังเดี๋ยวคิดบัญชีกันทีหลัง หมายหัวไปก่อนเดี๋ยวเราหมายหัวมันไว้ก่อน ยังไม่เลิกยังไม่เลิก <laughs> ยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิก อ๋อยัง อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องมามึงอะไม่ต้องมา มานี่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  จัดการมันจัดการมัน ไปไม่ต้องเข้ามึงอะ ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้ามึงอะ ไม่ต้องเข้ามึงอะไม่ต้องเข้า มาน้องเขือ เราประเดิมมงแรกไปแล้ววันนี้ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ สารภาพตามตรงเลยว่าวันนี้ สมาธิไม่อยู่กับเกมเลยครับ <laughs> เราจะต้องมีสมาธิกับเกมซะหน่อยแล้ว เอ้ย เว้ย one two three โอ้ย เอ้าชิบหายเลยเส้นชัย เลยเส้นชัย โอ้มีดีนะไม่แตก ไม่มีพื้นตรงกลางเย้ น้องเขือได้เล่นสวนสนุกแล้ววู้ฮู้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เขือมาแล้วเขือมาแล้ว หลบซ้ายทีหลบขวาทีเอาสเวฟทัน เอาเชิญก่อนเลยครับเชิญก่อนเลย ไอ้พวกนี้มันกระโดดไม่เป็น ทุกคนต้องดูน้องเขือเอาไว้เป็นตัวอย่างนะ น้องเนมตามมาได้เลย นี่ดูไอ้อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ดูน้องเขือแล้วจด เอาใหม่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  อย่างนั้นเลยโอ้ย อะไรวะนิ่งๆดิ <laughs> วู้ฮู้ อ้าวเขือโอ้โห ตีลังกาไปแล้ว แตกด้วยนะเนี่ยเผลอๆแตกนะเนี่ยน้องเขือ ชิบหายแล้วแตกครับงานนี้ หายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> เลสโกเขือลูกพ่อสู้เขา ต้องเขือโนหนึ่ง แหน สวยมาสวย โอ้ยโอ้โห อุ้ยโดนแล้ว เอ้าเดี๋ยว โอ้โห โอ้ยอย่าเป็นตัวถ่วงดิอย่าเป็นตัวถ่วงน้องเขือดิโอ้โห โอ้โดนก็โดนคนเดียวดิ โอ้ไม่นะ อ้า อ้าว ว้าว โอ้ยมาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย โอ้โหมาแรงเซงทางโค้ง
Coming like a Hellcat.